Kalla de kan äta.
กินไปเลยลูกมะกอกน้ำ
มะกอกนัง
หนูชอบมะกอกน้ำ
น้ำมัมมัม
โอเค
หนูไม่ได้ชอบที่บ้าน
อืม
วิธีของที่บอกมาม่า
อืม มีเยอะไหมคะ เยอะเปล่า
มาม่าดูมามีคิมิละ
อ๋อเคมิล่าที่ไหนไม่มีเคมิล่า
คิมิละ
อ๋อเคมิล่าที่ไหน
คิมิละอยู่ตรงนี้
โอเคสวัสดี
อันนี้อันนี้นูนา
อืม
อีไปอี นูนา
อืม หนูทานอะไรคะ
มาม่า
อ้าววะว่าเบสเตน
มามีมามี
เดี๋ยว
มามีมามีไทยจะอยู่ตรงนี้
อ่าไทสันมาม่าเอาขาหมูให้ไทสันกิน ไทสันอยู่บ้าน
มาม่าไทยจะอยู่ตรงนี้
ไม่มี
มาใส่ไทยจะอยู่ตรงนี้
โอเคโอเค กินสรุปกินข้าว
หนูดูไทยทำไม
ดูค่ะ
เออเออดูไทยสัน
อ่ะกินข้าวก่อน
มาม่าหนูดูไทยทำไม
ยาเห็นแล้วค่ะ
ไทยสันมาม่าดูไทยสัน
โอ้ฮัลโหลไทสัน
ไทยไทยสัน
อืม
คุณหนูนะไทยสันมาใส่คุณป๊าป้าไทยสัน
อืม
คุณป๊าป้าไทยสัน
อืม
มาใส่คุณป๊าป้าไทยสันใครใส่ค่ะป๊าป้าคุณไทยสันปัด
อ่ะพูดดีๆ กินมะกอกน้ำแซ่บไรแซ่บบ่ มื้ออื่นหัวฟูหัวบาน อีกละคอยก็ได้ ไปเรียนหนังสือ อีเถ่างับงางไปเรียนหนังสือ สวัสดีค่ะป้าป้านานายังลูก
สวัสดีค่ะแล้ว
สวัสดีค่ะมาม่าไม่เห็นเลยทำใหม่สิ
มา มาม่า
จ้า
เราทำแบบนี้
โอเค
มาใส่ทำ
เอามือข้างเดียวมือหนึ่งมามาจับโทรศัพท์อยู่